คุณครูจะให้นักเรียน ไปทำความดีอะไรก็ได้แล้วมาให้เพื่อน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 ๆดูนะ โอเคไหมครับ โอเคครับผม เฮ้ยเพื่อนบุ๋มเราจะเอาอะไรดีเรื่องความความความดีอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิเพื่อนอาร์ตเราจะทำยังไงดีล่ะ เราไปสวนสาธารณะกันไหมเผื่อจะมีคนทำความดีแล้วคิดออกปะไปกันเถอะ ขณะนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินเล่นกันแล้วก็พูดคุยกันไปตามภาษาของเพื่อนบุ๋มกับเพื่อนอาร์ต ฉันว่าการทำความดีมันมีหลากหลายนะ เราควรทำความดีให้เยอะๆคนจะได้นี่กันปะเราไปกันเถอะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินไปทางไปตามสาธารณะ และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เจอเด็กที่ได้ลักกระเป๋ามา นี่เด็กๆเอากระเป๋ามาจากไหน เห็นมันตกผมเลยเก็บมาครับ ผมอยากได้ตังค์ข้างในกระเป๋าครับ ผมอยากกินขนมครับ พี่ขอบอกเลยนะ ว่าการขโมยกระเป๋าของคนอื่นเนี่ยมันนี่มันไม่ดีว่าเดี๋ยวพี่พาไปคืนที่ตำรวจให้ หลังจากนั้นเด็กทั้งสามก็ตามมาตามอาร์ตกับบุ๋มมาเพื่อจะเอากระเป๋าไปคืนตำรวจ ให้ตำรวจตามหาเจ้าของ คุณตำรวจครับพอดีผมเจอกระเป๋าตกครับ แล้วเด็กทั้งสามคนนี้เก็บได้ไม่ทราบว่าเจ้าของคนไหนล่ะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาให้ครับผม คุณตำรวจฮะเห็นกระเป๋าผมไหมครับสีเป็นลายดอกไม้อะครับ ช่วยตามหาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ อันนี้หรือเปล่าล่ะ น่าจะใช่ครับผม ใช่แล้วครับ ขอบคุณมากครับ คุณตำรวจครับ คนที่เก็บได้น่ะ ไม่ใช่คุณตำรวจหรอก แต่เป็นเด็กนี่ น้องๆ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าพี่ไม่มีเงินในกระเป๋าไปซื้อข้าวพี่คงจนยากจนมากแล้วก็ไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ พี่ไปก่อนนะนะ ขอบคุณมากเลยนะ บ๊ายบาย ไม่เป็นไรครับ ผมอยากเก็บให้อยู่แล้วครับ หลังจากนั้นเด็กทั้งสามก็ได้ขอโทษอาร์ตกับบุ๋มที่ขโมยตังค์ของคนอื่นมาแล้วก็ได้เล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน วันที่ไปโรงเรียนอาร์ตกับบุ๋มก็ได้มาเล่าเรื่องที่เจอที่สนามเด็กที่สวนสาธารณะ ให้เพื่อนๆและคุณครูฟังและก็จบ